สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาผัดหมูสามชั้น ก็ผักกาดนะคะผักกาดกระหล่ำนะคะ ตอนแรกว่าจะผัดแบบเจนะคะแต่ว่าก็มีหมูอยู่ก็เลยอยากกิน นึกอยากทำแบบเจก็ได้แบบใส่เนื้อก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะมีกระเทียมหมูสามชั้นให้มัน ผัดให้น้ำมันออกก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะค่ะแล้วก็มี ผักกาดน้ำมันหอยแล้วก็ พริกไทย ใส่ลงไป แล้วก็มีน้ำเนาะค่ะแค่นั้นแหละละลาย จะใส่น้ำพริกเผาลงไปหน่อยหนึ่งนะคะเผาจีนจ้ะน้ำพริกเผา รอแป๊บนึง น้ำพริกเผาช้อนหนึ่งพอไม่ต้องเยอะมันเผ็ดเนาะ ใส่ผงนัวไปแล้วนะคะ ก่อนจะเปิดคลิป ใส่ซอสหอยลงไปหน่อยมันไม่เค็มนะคะ โอเคแล้วก็ ใส่น้ำสักหน่อย แล้วก็ใส่ ผักลงไปผักกาดล้างแล้วค่อยมาซอยเด้อ เดี๋ยวที่ค่อยๆทยอยใส่ อันนี้เหลือเอาไว้ใส่อย่างอื่นนะคะ ใส่น้ำพริกเผาแล้วเป็นสีสันสวยงามเลย <laughs> เป็นตาแซ่บมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆด้วยกันผัดผักกาดหมูสามชั้นน้ำพริกเผา ผัดหมูสามชั้นน้ำพริกเผาเด้อ ผัดผักกาด หมูสามชั้นน้ำพริกเผา น้ำมันหอยกับหมดเออมีอยู่ข้างบนแต่ซีอิ๊วขาวหมดนะคะเดี๋ยวว่าจะไปซื้ออยู่ เน้นผักหมูไม่ต้องเยอะ หมูก็แพงแพงจ้ะ สี่ชิ้น <laughs> สี่ชิ้นนะชิ้นบางๆหมูสามชั้นเนาะ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทแพงคักๆเนื้อหมูนะคะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วค่ะชิมดูแล้วล่ะ ใครชอบแบบผักซุกเยอะก็ ผัดนานหน่อยถ้าผักแบบออกข้างนอกซุกข้างในกรุบกริบ ก็โอเคปิดไฟได้จ้ะ เราจะให้สุกไปสักหน่อยนะคะ So. ผัดผักกาดหมูสามชั้นน้ำพริกเผา สุกแล้ว ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ โซ ผัดผักกาดหมูสามชั้นน้ำพริกเผาก็เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อจ้าเด้อใครไม่มีกับข้าวก็มาจ้ะ ถือข้าว ชามข้าวมากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆผัดผักกาดหมูสามชั้นน้ำพริกเผาแซ่บนัวหัวม่วนละมื้อนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์นะคะ ห้าพฤศจิกาพศหกสิบหกพศยี่สิบสามนะคะเนาะ โอเคจ้าแซ่บๆ